สี่ เมษายน สองห้าหกห้า ม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า ม สี่สิบ มีให้เงิน ห้าพัน รอบต่อไปไหม คนละครึ่งเฟสสี่ ใช้ไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์เฟสห้าไหม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีให้เงินเพิ่มอะไรไหม บัตรประชาชนมีเงินเพิ่มอะไรอีกไหม สี่ เมษายน หกห้า นะครับ จะมาตอบคำถามยอดฮิตที่หลายท่านมีข้อสงสัยกันมามากในช่วงเวลานี้นะครับ เรื่องแรกครับสำหรับ ม สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ นะฮะ หลายท่านมาสอบถามว่ามีให้เงิน ห้าพัน รอบต่อไปไหมนะครับ จากล่าสุดครับที่โฆษกสำนักงานประกันสังคมครับได้ออกมาพูดในแฟนเพจ Facebook นะของสำนักงานประกันสังคมนะกระทรวงแรงงานเนี่ยคุณสามารถเข้าไปฟังได้นะครับ ก็เท่าที่ฟังดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องของการจ่ายเงินรอบต่อไปเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ให้สันนิษฐานไว้แบบนี้นะครับว่า ห้าพัน รอบต่อไปเนี่ยยังไม่มีนะครับ ถ้าจะมีเนี่ยเดี๋ยวติดตามในประชุมครม.นะครับ แล้วก็ติดตามจากการประชุมสบคด้วยในเรื่องของการบริหารสถานการณ์ของโควิดนะครับ ให้ดูสองอย่างนี้ ถ้าโควิดระบาดมากขึ้นอาจจะมีการให้มากขึ้นนะครับ รวมถึงถ้าทางครม.นะครับ อาจจะมีการให้เงินคนไหนเพิ่มเติม อ่ะ เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อในส่วนนี้นะครับ ต่อมาครับในเรื่องของคนละครึ่งเฟสสี่ครับ ถ้าใช้ไม่ใช้ไม่ได้นะครับผม หรือว่าใช้ไม่ทันนะครับ ต้องใช้คำว่าใช้ไม่ทัน ใช้ไม่หมดนะครับ นะ ก็คือถ้าใช้ไม่หมดเนี่ยจะถูกตัดสิทธิ์เฟสห้าหรือเปล่านะครับ ก็ตอบเลยแล้วกันนะครับ ตอบจากประสบการณ์ใจในคนละครึ่งเฟสที่ผ่านมานะครับ มีหลายท่านครับใช้คนละครึ่งเฟสสามไม่หมดนะฮะ ก็ยังสามารถต่อเฟสสี่ได้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเฟสสี่ใช้ไม่หมดนะครับ แล้วจะมีการต่อเฟสห้าก็ไม่มีผลอะไรครับ ยังสามารถใช้เฟสห้าได้ ดังนั้นใครที่คิดว่าแต่ยังไงคุณผมแนะนำว่าก็ลองใช้ให้หมดหมดครับ เพราะว่าเมื่อคุณใช้หมดอ่ะจะมีสิทธิ์ในการที่คนอื่นนะครับ จะได้ต่อด้วย เพราะว่าทางกระทรวงการคลังนะครับ เขาดูด้วยว่ายอดการใช้จ่ายเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีให้เงินเพิ่มอะไรไหมนะครับ ล่าสุดครับมีก็เพียงให้เพิ่มกำลังซื้อนะครับ กับเงินปกติของบัตรสวัสดิการนะครับ ถ้าจะเป็นเงินอย่างอื่นนั้นเนี่ยจะต้องติดตามทางครม.อีกทีหนึ่งครับ บัตรประชาชนกลุ่มเราชนะกลุ่มพิเศษไม่มีสมาร์ทโฟนล่ะ มีไหมนะครับ ก็ตอบเลยว่ากลุ่มนี้ก็มีโครงการเพิ่มกำลังซื้อเหมือนกันนะครับ ยังไม่มีการเพิ่มเงินอะไรให้อย่างใดเลยครับ ดังนั้นสรุปในวันนี้เลยนะฮะ ในวันที่ สี่ เมษายน หกห้า ครับ ยังไม่มีโครงการอะไรที่เพิ่มเงินให้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนละครึ่งเฟสสี่ใช้ไม่หมดเนี่ย จะไม่ถูกตัดสิทธิ์เฟสห้านะครับ ยังสามารถใช้ต่อได้ในเฟสห้า เพราะว่าอิงจากในคนละครึ่งเฟสสาม เฟสสี่ ตอนนี้ก็ยังสามารถใช้ได้ครับ ถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมครับ ผมจะนำฝากทุกท่านก่อนใคร